อิคคิวพณิชพลพลิกนรก อัดลีซื่อเจียยับ เกมตัดสิน ลิว แปด คนสุดท้าย อินโดนีเซียมาสเตอร์ สองพันยี่สิบหก สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sport Comment ครับ คลิปนี้เรามาอยู่กับการแข่งขันแบดมินตัน รายการระดับ ห้าร้อย อย่างไดฮัตสุอินโดนีเซียมาสเตอร์ สองพันยี่สิบหก ซึ่งในวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นการแข่งขันในรอบ สิบหก คนสุดท้ายครับ และในประเภทชายเดี่ยว หนึ่งเดี่ยวของไทยเราในรายการนี้ เรียกได้ว่าต้องเจอกับลีซื่อเจียจากมาเลเซีย ซึ่งถือว่าด่านหินเลยนะครับ ด้วยชื่อชั้นและประสบการณ์ แม้ว่าสภาพร่างกายของเจ้าตัวเองเพิ่งจะดีขึ้นจนสามารถกลับมาลงเล่นได้ บวกกับผลงานรอบแรกก็เอาชนะพรานอยของอินเดียมาได้ สองต่อศูนย์ เกม ก็ดูสร้างความมั่นใจให้กับเจ้าตัวไม่น้อยครับ แมตช์นี้มาพบกับดาวรุ่งชายเดี่ยวจากประเทศไทย อย่างอิคคิวพณิชพล ธีระรัศกุล มืออันดับ สี่สิบสี่ ของโลก เกมแรก หลีซื่อเจียอาศัยประสบการณ์และลูกบุกที่เฉียบคม คุมเกมเหนือกว่าอย่างชัดเจน ทางด้านพณิชพลยังไม่สามารถต้านทานได้ พ่ายไปก่อน สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด เกมที่ สอง ครึ่งเกมแรก พณิชพลก็ยังเป็นฝ่ายตามครับ เจ็ดต่อสิบเอ็ด แต่ครึ่งเกมหลังทำได้ดีครับ สามารถรับเกมบุกได้มากขึ้น บวกกับทางลีซื่อเจียมีข้อผิดพลาดบ่อยขึ้น จนถึงช่วงท้าย แต้มก็ไม่ได้หนีห่างกัน แต่เป็นทางพณิชพลที่หัวใจแกร่งกว่า เบียดเอาชนะไปได้ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด ยื้อมาตัดสินกันในเกมสุดท้ายครับ และในเกมสุดท้ายเกมที่ทุกคนคาดว่าจะบดกันหนัก กลับกลายเป็นพณิชพลที่โชว์ฟอร์มได้เหนือกว่า ด้วยการใช้สภาพร่างกายที่สดกว่า กดดันจนลีซื่อเจียเสียสมาธิและตีเสียเองเป็นชุด ก่อนที่พณิชพลจะถล่มเอาชนะไปอย่างขาดลอย ยี่สิบเอ็ดต่อแปด โดยใช้เวลาทำการแข่งขันไปทั้งสิ้น ห้าสิบเจ็ด นาที ผ่านเข้ารอบ แปด คนสุดท้าย โดยจะไปเจอกับลักย่าเซน มือวางอันดับ เจ็ด ของรายการ ที่ก็ถือว่าเป็นนักแบดมินตันจอมอึดอีกหนึ่งคนจากอินเดียครับ สำหรับรายการนี้ทางวิว กุลวุฒิขวัญใจแฟนแบดมินตันไทยของเราได้ถอนตัวไปนะครับ เพื่อไปพักฟื้นฟูสภาพร่างกายกันหน่อยนะครับ เพราะใช้พละกำลังไปมหาศาลใน สอง รายการใหญ่ก่อนหน้านี้ครับ ด้านคอมเมนต์แฟนแบดมินตันมาเลเซีย เรียกได้ว่าคอมเมนต์แตกอีกแล้วครับ ซึ่งพวกเขาจะคอมเมนต์อะไรกันบ้าง ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังกัน ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ คอมเมนต์ของคนแรกเขาบอกว่า สภาพร่างกายยังไม่พร้อมสำหรับการแข่งขัน อย่างน้อยก็ยังไม่พร้อมสำหรับการเล่นถึง สาม เกม คุณจะเห็นได้เลยว่าความคมและความแม่นยำของเขาหายไปหมดในเกมสุดท้าย พอเริ่มตีออกเองเยอะๆ มันคือสัญญาณของความล้า นอกจากนี้เกมรับของเขายังต้องปรับปรุงอีกมาก เขาดูดีเวลาเป็นฝ่ายบุก แต่ความเร็วและการปฏิกิริยาตอบโต้ยังไม่ดีพอเวลาที่ถูกกดดัน อีกอย่างกฎการทดลองใช้นาฬิกาจับเวลา ยี่สิบห้า วินาที ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลย เพราะมันทำให้เขารู้สึกถูกเร่ง และไม่มีเวลาพักฟื้นร่างกายเพียงพอระหว่างแต้ม ถือว่ามีความคืบหน้าอยู่บ้าง แต่ยังอีกไกลกว่าจะกลับไปสู่ฟอร์มการเล่นที่คว้าแชมป์ได้ คอมเมนต์คนต่อมาครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า หลังจากที่นำอยู่ สิบเจ็ดต่อ สิบห้า ในเกมที่ สอง แต่กลับเสีย หก แต้มรวดจนแพ้ไป ฉันก็เริ่มเดาได้เลยว่าลีซื่อเจียยังไม่ฟิตพอที่จะเล่นเกมยาวๆ เขาอาจจะเล่นได้ดีในเกมแรก แต่พอผ่านช่วงครึ่งทางของเกมที่ สอง ไปแล้ว เขาตามสปีดและจังหวะเกมไม่ทันเลย หวังว่าเขาจะปรับปรุงเรื่องระดับความฟิตให้ดีกว่านี้ คอมเมนต์ต่อมาครับ คอมเมนต์ไว้แรงเลยทีเดียวครับ เขาบอกว่าเจ้าของเหรียญทองแดงโอลิมปิกประเภทชายเดี่ยว แพ้มือไร้อันดับอีกแล้ว คอมเมนต์คนต่อมาครับ บอกว่ายินดีด้วย มีพัฒนาการขึ้นนะ ในรายการ Thailand Open ที่จะถึงนี้ ก็ขอให้ปรับปรุงจุดอ่อน ลดข้อผิดพลาด และหมั่นศึกษาดูคู่แข่งใน YouTube บ่อยๆ นะ คอมเมนต์คนต่อมาครับ คอมเมนต์ว่าเกมที่ สาม สกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อ แปด มันน่าเกลียดเกินไปสำหรับนักกีฬาระดับเขา นี่ไม่ใช่เรื่องทางเทคนิคแล้ว แต่มันคือเรื่องของความฟิตล้วนๆ ก็ต้องใช้เวลาจริงๆนะครับสำหรับนักกีฬาที่บาดเจ็บไปนานๆ แล้วเพิ่งจะกลับมาเล่นได้ครับ คอมเมนต์คนต่อมาเขาบอกว่า เห็นได้ชัดว่าพอเข้าเกม สาม ลีซื่อเจียเดินเล่นเลย ขาเขาไม่ขยับแล้ว ในขณะที่เด็กไทยยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจ ก็ส่วนหนึ่งมันก็มาจากชัยชนะเกมที่ สอง ด้วยนะครับ ที่สู้สุดใจกลับมายื้อได้ในเกมที่ สาม ความมั่นใจมันเลยเพิ่มขึ้นด้วย ประกอบกับลีซื่อเจีย ต้องบอกว่าร่างกายอาจจะยังสมบูรณ์ไม่เพียงพอจริงๆครับ คอมเมนต์คนต่อมาครับ บอกว่าเสียใจนะที่ต้องพูด แต่ยุคของเขาอาจจะผ่านไปแล้ว ตอนนี้มันเป็นยุคของดาวรุ่งที่สดและเร็วกว่า คอมเมนต์คนต่อมา คอมเมนต์ว่าเด็กไทยคนนี้เขามีความคล้ายคลึงกับกุลวุฒิเลยนะ อาจจะเป็นคนที่ต้องจับตาในอนาคต คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเกือบจะปิดเกมที่ สอง ได้อยู่แล้วเชียว แต่ดันมาแพ้เพราะเรื่องพละกำลัง แล้วก็กู้ร่างกลับมาไม่ได้เลยในเกมที่ สาม ไปชาร์จพลังและเสริมสร้างความอึดให้มากกว่านี้ซะ เพราะตอนนี้มีดาวรุ่งหน้าใหม่พุ่งขึ้นมาให้ต้องประเดิมศึกเพียบเลย ยังไงก็ขอให้โชคดีในรายการหน้า อย่างน้อยครั้งนี้คุณก็ผ่านรอบแรกมาได้แล้วนะ คอมเมนต์ต่อมาครับ คอมเมนต์ว่าลีซื่อเจียไม่ใช่มือหนึ่งของประเทศอีกต่อไปแล้ว เก็บของแล้วกลับบ้านเกิดไปซะเถอะ และคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้คอมเมนต์ไว้อย่างสิ้นหวังเลยนะครับ เขาบอกว่าปัจจัยด้านอายุมันช่างโหดร้ายเหลือเกิน ไม่เหลืออะไรให้ตั้งความหวังได้อีกแล้ว ตอนนี้ก็แค่เล่นให้ครบตามสัญญาที่ทำกับสปอนเซอร์เท่านั้นแหละ หลังจากนั้นก็คงประกาศแขวนแร็กเก็ตได้เลย นี่ก็เป็นคอมเมนต์แฟนแบดมินตันมาเลเซียเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ ที่ได้นำมาฝากเพื่อนๆกันในคลิปนี้ ฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ